เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยลาวค่ะ ประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนาเท่านั้นนะคะ สำหรับหวยอื่นๆนั้น คุณผู้ชมสามารถไปดูตารางของหวยฮานอยปกติกับ วี ไอ พี ในตารางเดียวกันนะคะ ตารางนั้นสามารถใช้ได้กับหลายหวย ซึ่งไม่ได้ลงที่ช่องนี้นะคะ ลงที่ช่องคนวางเลข Channel ค่ะ ที่เป็นช่องหลักนะคะ ช่องนี้เป็นช่องสำรองค่ะ ซึ่งตารางของหวยฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะคะ ตารางนั้นจะเป็นตารางคลาสสิกที่สามารถใช้ได้กับหลายหวยนะคะ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะเข้าทุกวัน แต่ว่าเขาก็จะเข้าหวยอื่นๆทีอยู่นะคะ เป็นแนวทางถ้าท่านไม่รู้จะเอาตารางไหนนะคะซึ่งตารางนี้จะให้แต่หวยลาวพัฒนาเท่านั้นนะคะ สำหรับลาวสตาร์ก็ไปใช้ตารางฮานอยปกติกับ วี ไอ พี ตารางนั้นได้นะคะ ที่ลงอีกช่องหนึ่งนะคะ สำหรับช่องนี้เป็นช่องสำรองนะคะ จะลงแต่หวยลาวพัฒนานะคะ เรามาดูของงวดที่แล้วกันนะคะ งวดที่แล้วนะคะให้เด่นศูนย์และรองหกค่ะหวยออกนะคะ สามหนึ่งเจ็ดแปดหก นะคะ ข้างบนออก เจ็ดแปดหก ข้างล่าง หนึ่งเจ็ด ดิฉันให้ในแบบสี่ตัวนะคะ มันจึงเป็น หนึ่งเจ็ด นะคะ ถ้าเป็นแบบห้าตัวเขาจะเป็น สามหนึ่ง นะคะ สำหรับข้างล่าง เข้ารองหกนะคะ เข้ารองหก หลักหน่วยบนนะคะ และได้ชุดเด่นนะคะ หกแปด นะคะ ตัวกลับนะคะ ตัวกลับของข้างบนนะคะ ในตารางสถิติมาเลขแปด เลขหก เลขหนึ่ง ซึ่งเสียดายเลขเจ็ดนะคะ งั้นก็จะได้สี่ตัวนี่ค่ะ หวยที่ดิฉันให้มันมักจะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะหายอย่างนี้ หายอย่างนี้ หายอย่างนี้ ประจำมา มันจะไม่มีทางมาสามตัวได้ สี่ตัวได้ประจำค่ะมันจะเป็นแบบนี้ตลอด หรือบางครั้งก็มาแค่สองตัวหน้าแบบนี้ ซึ่งดิฉันไม่ได้ให้ระบบนี้นะคะ มันก็ไม่ได้ไปนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ สำหรับท่านที่ถูกรางวัลนะคะ สำหรับท่านที่ถูกรางวัล ก็อย่าลืมแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆของท่านนะคะ เพื่อไปทำบุญกันบ้างค่ะ จะได้ต่อโชคต่อลาภให้กับตัวท่านเอง ทำบุญในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามาให้กับช่องนะคะ ช่องไม่เรียกรับเงินใดๆทั้งสิ้นค่ะ ให้ฟรีทาง YouTube เท่านั้นนะคะส่วนลิงก์ใต้คลิปนะคะ เป็นลิงก์ของช่องคนวางเลข Channel ค่ะ ช่องนั้นเป็นช่องหลักนะคะ ช่องนี้เป็นช่องสำรอง ดิฉันเปิดช่องนี้ไว้เพื่อว่าช่องนั้นมีปัญหาเราจะได้ย้ายมาที่ช่องนี้นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งก็แก้ มันมีอะค่ะ แต่แก้ไขได้ตลอดก็ ยังคงใช้ช่องนั้นลงหวยฮานอยอย่างเดียวนะคะ ส่วนหวยลาวจะมาลงไว้ที่ช่องนี้ค่ะ แล้วก็ตารางนี้ เพิ่งจะเปลี่ยนถ้าจำ ถ้าคุณผู้ชมดูจากคลิปที่แล้วก็จะรู้นะคะว่าตารางนี้ดิฉันเพิ่งจะปรับตัวเลขนะคะ ก็เลยยังไม่มีชุดวัดใจให้ เนื่องจากว่าเขาหลุดต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้เขาหลุดต่อเนื่องดิฉันจึงต้องปรับตัวเลข ซึ่งพอปรับแล้วเขาก็กลับมาเข้านะคะ ก็ยังไม่มีชุดวัดใจให้ วันนี้ก็ยังคงไม่มีชุดวัดใจให้นะคะ เนื่องจากว่า มันเป็นงวดที่สองที่ใช้ระบบการปรับตัวเลขนะคะ ซึ่งตัวเลขที่ดิฉันให้ ดิฉันให้ตัวเลขตามสถิตินะคะ ไม่ได้มีวิธี ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณค่ะ ถ้าอันไหนคำนวณก็บอกกันนะคะ ถ้าอันไหนเก็บสถิติ ดิฉันก็ไม่มีสูตรให้นะคะ เพราะว่ามัน มันเป็นการ เก็บสถิตินะคะ มันไม่มีสูตรให้จริงๆ ซึ่งตัวเลขมายังไงดิฉันก็ให้ตามนั้นนะคะ เปลี่ยนแปลงกันไม่ได้นะคะ เปลี่ยนแปลงแล้วเดี๋ยวงวดต่อไปมันจะหลุดนะคะ ตารางสถิติของลาวพัฒนานะคะ ก็จะมี หนึ่ง หก เจ็ด ห้า เก้า สาม ค่ะ หนึ่งหกเจ็ดห้าเก้าสาม นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ และขอเรียนชี้แจงนะคะ ว่าทางช่องไม่มีการเปิดกลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้ฟรีทาง YouTube เท่านั้นนะคะ ไม่มีการเปิดกลุ่มใดๆทั้งสิ้นก็คือจะมีแค่สองช่องนะคะ ช่องเลขเด็ดคนวางเลขกับช่องคนวางเลข Channel นะคะ ที่เป็นช่องเจ้าของเดียวกันนะคะ ต่อไปเป็นเด่นและรองของหวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนาเด่นนะคะ เด่นก็จะเป็นเลข วันนี้ยังคงไม่มีชุดวัดใจให้อย่างเช่นเคยนะคะ เพราะว่ามันปรับตัวเลขงวดนี้เพิ่งงวดที่สองดิฉันยัง ต้องดูสถิติเขาอีกนิดนึงว่าจะตัดเป็นชุดวัดใจได้ไหมนะคะ ชุดวัดใจก็คือ ดิฉันจะต้องตัดออกมาให้เหลือแค่หกชุดนะคะ เด่นนะคะ เด่น เด่นหนึ่งและรองเจ็ดค่ะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิติค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันนะคะ ดิฉันจับเป็นชุดสองตัวให้เท่านั้นนะคะ สำหรับสามตัวคุณผู้ชมต้องนำไปจับเองนะคะ ดิฉันไม่ได้จับให้นะคะ สามตัว สี่ตัว ห้าตัวคุณผู้ชมต้องนำไปจับเองนะคะ ดิฉันถนัดจัดเป็นชุดสองตัวให้เท่านั้นนะคะ และก็ยังคงไม่มีชุดวัดใจนะคะ ย้ำว่ายังคงไม่มีชุดวัดใจ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ จะนำตัวเลขของดิฉันไปใช้ดิฉันขอนะคะ ว่าอย่าทำให้ตัวเองลำบากนะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบาก เอาแค่พอสนุกสนานกันค่ะ ดิฉันให้ตัวเลขเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบาก คุณผู้ชมท่านไหนที่ถูกรางวัล ไม่มีที่ทำนะคะ ก็ทำกับ วัดพระบาทน้ำพุแบบที่ดิฉันทำได้เสมอนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นการโทรเข้าไปนะคะ โทรเข้าไปครั้งละ เก้า บาทและ สิบห้า บาท และเขาจะหักจากค่าโทรศัพท์ของเรานะคะ แต่ว่าก่อนคุณผู้ชมจะทำที่ไหนก็อย่าลืมว่าทำกับพระในบ้านท่านก่อนนะคะ ในพระกับพระในบ้านท่านก่อนกับบุพการีของท่านก่อนนะคะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของทางช่องนะคะ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ กำลังใจที่สำคัญของทางช่องก็เพียงแค่ท่านกดไลค์กดแชร์ค่ะ ไม่มีคนดูช่องก็อยู่ไม่ได้นะคะ ก็ ต่อไปเป็นชุดกันค่ะ ไม่มีชุดวัดใจให้นะคะ เดี๋ยวรอดิฉันดู ไม่รู้ว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะ หลังจากที่ปรับมางวดนี้เป็นจะเป็นงวดที่สองที่ปรับตัวเลขนะคะ งวดที่แล้วเขาเข้า วันนี้ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะคะ ถ้ายังเข้าอยู่ดิฉันก็จะพยายามพยายาม ไล่ดูสถิติเขาเพื่อที่จะจับเป็นชุดวัดใจให้นะคะ แต่ตอนนี้ยังมีให้ไม่ได้นะคะ ชุดเด่นนะคะ ชุด เออไม่ใช่ชุดเด่นค่ะ ชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมีอยู่หกชุดนะคะ ต้องขออภัยสำหรับชุดวัดใจที่จะยังไม่มีให้นะคะสำหรับงวดนี้ หวยลาวพัฒนาจะลงให้ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ สำหรับหวยฮานอยไปดูได้ที่ช่องเลขเด็ด ไม่ใช่ช่องเลขเด็ด ช่องคนวางเลข Channel ค่ะ ช่องหลักนะคะ และ เก้าสาม ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ